ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้เอี้ยง Channel ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน มาฮอดจอดถึงพี่น้องพาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องไปตามตัวเลขแนวทางปู่18 ล้านครับพี่น้อง FC งวดวันที่1พฤศจิกายน 2566 รูปแบบแนวทางเสียมารูปแบบใด แฟนคลับแฟนช่องต้องตามเข้าไปครับพี่น้อง FC งวดที่แล้ว หลุดครับพี่น้องแนวทางมีของมีหลุดที่กันครับพี่น้อง FC ทุกท่านได้โดนสิหลุดท่านหนึ่งรูปแบบแนวทางปู่18 ล้าน ฟัน ใส่โค้งสุดท้ายปัดเลยเหรอพี่น้อง FC ทุกท่าน ทั่วต้องวัดบ่ได้มาหย่อใส่หม่องเดียวเลยครับพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทางปู่18 ล้าน มาจะชอบคลิปนี้พี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับไปเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่เป็นครับ ครับ พุทธจิกากราบนมัสการหลวงปู่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
อ่า
แค่กินสดๆพี่น้อง มาหอดจอดถึง หลวงปู่เพิ่นเฮ็ดให้เลยเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดได้เพิ่นว่า
เฮ็ดไว้อยู่บ่ได้วง
เพิ่นบ่ได้วงไปซั่นแล้วว่า รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง FC เปิดตำราใส่เลยเหรอครับพี่น้องวันนี้แขนเป็นแขน หลายคนหลายคน ถ้าแอดเอ็มบ่ได้มาครับพี่น้องช่วง จังหวัดไม่หยอดใส่โค้งสุดท้ายปัดเลย ว่ารูปแบบแนวทางหลวงปู่18 ล้านเพิ่นสิออกมารูปแบบใดครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ
เอาสี่คู่มันบ่
ครับ
อืม
แขนเลยพี่น้อง
มันแม่นบ่ล่ะ
สี่คู่หาคู่
บ่ละ
เน้นตัววง ถ้าเบิ่งตัววงตัวเน้นเพิ่นพี่น้อง FC ตัวว่านี่เป็นสูตรเต็มเท่ากัน เอาเพิ่นติดเต็มหน้าใด มาเป็นรูปแบบแนวทางปู18 ล้านครับพี่น้องเดี๋ยวแอดจะแยกตัวเน้นตัววงเพิ่นเห็นแค่นึง ว่าประหารหลายสำนักหลุดด้วยกัน หลุดบัด พอมันออกเป๋าสัญจรน้ำเนาะพระอาจารย์ว่าประหาร
ยกออกกรุงเทพเนาะ
วันนี้มันหลุดครับ ฝนกระตก นี่พี่น้อง แขนเป็นแขน วิ่งในพระอาจารย์วิ่ง9วิ่ง7ป่ะ ต้องกันป่ะ มีตัวกันได้พี่น้องวันนี้ สายวิ่งกับบ่ขั้นหลุดจักจากพี่น้องวิ่ง9กับวิ่ง7วันนี้ครับพี่น้อง FC นี่พี่น้อง รูปแบบแนวทางปู่18 ล้านครับแขนเป็นแขนพี่น้องจ่อเป็นจ่อ หย่อเส้นโค้งสุดท้ายปัดเลย พระอาจารย์ฝันบ่ขนาด ฝันบ่
วันเห็นรถคันรถโยมดาวที่เราเสียเอาแม่น
ฮะ
รถโยมดาวเรามาจอดไว้นี่
เดี๋ยวพระอาจารย์ไปเปิดอะไรอารมณ์มันปูอยู่
ฝัน
เป็นยังไงครับ
รถโยมดาวเรามาจอดไว้นี่นะตอนเพิ่นหงายพระเขาพระหยังเรานะ รถเพิ่นมัน8 9822แม่นบ่
9822
ที่แรกมันหันหัวไปพุ่น หันหัวไปศาลาแม่นบ่
ครับ
ฝันว่ามันหันขึ้นมาพี่ มันสิเป็นหันเป็น6บ่คือจั่งใด686
ทะเบียนเต็มเป็นยังก่อนครับ
2 9822
เลขฝันเนาะพระอาจารย์เนาะ
มันตัดสอง
เลข โอ้พี่น้องโดนเพิ่นฝันเท่านึงแม่นอยากเข้าเรื่องอยู่เด้อ เพราะว่าพระอาจารย์ฝันงวดสุดท้ายก็คืองวดอันไปอยู่ไอ้กาฬสินธุ์เนาะ งวดนั้นตัวใดฮะ
09
09งวดนี้ฝันเห็นรถผู้เพิ่นเสียบางสองสามมื้อว่าหั่นพี่น้อง
แม่น ก่อนวันพระ8ค่ำ
ครับ
เพิ่นมาจอดไว้นี่มื้อ8ค่ำล่ะฝันมื้อ 8ค่ำล่ะ
ครับ
วันที่เท่าใดลืมแล้วว่า8ค่ำก็ได้
ทะเบียนรถคันนั้นอิหยังกับพระอาจารย์
9822
9822ทะเบียนเต็ม บัดนี้
ตัด
ฝันว่าไงครับ
หมุนกลับนะ
มันหมุนกลับ ก็สิ เปิดถ่ายไปหัวไปถ่ายบ่ครับ
แม่น
ก็จะเป็น
หันหน้ามาพี่เลยบัดนี้หันหน้ามาหากุฏิอาจารย์ ที่แรกมันหันหน้าไปศาลา
ครับ
มันหันหน้าขึ้นมาพี่เอ้า รถคันนี้คือหันกลับได้ซั่นเพิ่นมาถอยใหม่บ่ซั่น แต่ว่าบ่เห็นคนมาถอยมาหยังอยู่ เห็น ย่างจนย่างกับเบิ่งกับ เอิ้นพระอาจารย์ไปเบิ่งพระอาจารย์มาเบิ่งรถคันนี้หันได้ซั่น
มีเสียงหยังแปลกๆบ่วะยาย
เลย บ่
บ่มีเสียงหยังเลย
บ่มี
ก็แก๊กๆก็บ่มีเพราะว่าเพิ่นนี่เป็นคนหวงรถแต่เด้
มิด
ตอนเรามีชีวิตอยู่นะพระอาจารย์เนาะ กลับหัว
ตัดสองตัวก็มี8292
8292
แล้วก็89เท่านั้น มันมีอยู่ในหันอยู่
ครับอยู่ในนี่มีเย็นบ่มีนี่ดิ
สอง บ่มีแต่82นั่นล่ะ
เป็นตัวกันบ่พระอาจารย์
เอาลงไปตัวกันสามตัว
ลงไปตัวกันเนาะ
22นั่นเขาเจ้า มันออกตองไปแล้วมันบ่ออกอีกดอก คือมันสิมาออกตองอีกบ่
22เนาะพระอาจารย์เนาะ อีหยังดีกว่า98เฮามีอยู่แล้วเนาะเฮา
82เด้
82เนาะพระอาจารย์
มันมีในสูตรเฮา
แต่ว่าเฮาเป็นเอาเป็นอัน แนวทางเพราะว่ามันเป็นเล
เลขฝันนะ
ขฝัน
เพราะมันเลขมี4ตัวเนาะ
ครับ
แต่ว่าตีว่าเป็นเลข3ตัวก็ได้ แต่ว่ามัน
982
982แล้ว289
สามตัวแขนพี่น้อง
เพราะว่าเลขมีแค่3ตัวแม่นบ่ล่ะแต่ว่าเบิ้ลข้างท้าย
ครับ เพราะว่ามันกลับหัว
กลับหัวมา หมุนมาหา หมุนขึ้นมาหาเฮาเว้ย
ครับ
มันหันหน้าศาลา จน
ตอนแรกจอดครับ
ในความฝันน่ะจนไปเอิ้นอาจารย์ไปเบิ่ง
ไม่ฝันนะ
ในฝันน่ะเอิ้นพระอาจารย์ไปเบิ่งว่าพระอาจารย์รถคันนี้กลับคือกลับหัวได้ซั่น จักแล้วผมก็บ่เห็นไผมา ขับเด้อซั่นเพิ่นว่า ก็แค่นั้นก็สะดุ้งตื่น
โอ้
แต่ว่ารถตื่นมายามมื้อเช้าก็รถก็คือเก่า
รถอยู่คือเราไอ้ยะ
รถหันหน้าทางศาลาคือเก่า
อยู่หม้องเก่า
มันเก่าเดิม พอเพิ่นมาจอดมื้อ8ค่ำมื้อ7ค่ำมื้อ8ค่ำเนาะ
ครับ พระอาจารย์ได้ฝันก็เอาเรื่องนี้ได้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นคนฝันแม่นอีหลีได้พี่น้อง FC ทุกท่านเพราะว่างวด
ฝันเกี่ยวกับรถเพิ่นล่ะเที่ยเดียว
90โอ้สิไป
ก็เลยวง92กับ98ไว้ซั่นนี่ ว่า7 72นี่เลขเพิ่นอันว่าวงให้แหน่ซั่น
ครับ
แล้วมันอยู่ในสูตรเฮาอยู่ก็เลยวงไปเลย
ก็อยู่ในสูตรเฮาก็ เอาพี่น้อง
7 79นี่ก็เลข มันบ่มานำกันโดนแล้วก็เลยวงใส่กันเลย
ครับ บัดนี้นี่พระอาจารย์มาตัวใด
บ่มักเด้งวดนี้มันเป็นจั่งใดบ่ซื่อๆอยู่
โอ้จะว่าเอาเลขฝันเนาะ
เลขฝันเอาความฝันเรา
โดนไปฝันทีนึงพี่น้องคนเพิ่นพระอาจารย์เพิ่นอยากฝันคิวจักหน่อยเพราะว่างวดเพิ่นทีมถ่ายความฝันของเพิ่นก็คือเพิ่นไปฝันอยู่กาฬสินธุ์งวดมันออก90นั่นพระอาจารย์เนาะ ฝันเห็นว่ามันออกที่ต้นไม้ งวดนี้มีรถเพิ่นมาเอาไปจากพระอาจารย์
เอามาเอาแล้ว
มาเอาแล้ว
มาเอาหลังฝัน2มื้อ
เพิ่นมาบูชาขึ้นแล้ว
มาไปแล้ว
เพิ่นเป็นรถที่คนเสียชีวิตแล้วมาจอดทิ้งไว้วัดพี่น้อง FC มาจอด
เพิ่นมาถวายให้รักษาให้นะ
ให้ มาถวายวัดไว้เป็นเขต
สาม มื้อ
ครับ แล้วที่
แล้วเพิ่นมามื้อ7ค่ำมื้อ8ค่ำก็ฝันเลย
โอ้
เพราะมันแล้ว7ค่ำเด้มันแล้วมื้อ8ค่ำยามแลงมาก็ฝัน
ครับ เอาพี่น้องไปเบิ่งตัวเลขครับพี่น้องเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งตัวเลขครับเอากราบนมัสการหลวงปู่กราบลาครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับสาธุครับสาธุครับวันนี้ครับพี่น้อง FC ทุกท่านก็คือนี่ มี เลข3ตัวที่ว่องมาให้อยู่นี่ก็คือเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์คนที่เสียชีวิตไปเมื่อ
รถเก๋งรถเก๋ง
รถเก๋งบ่ครับ
รถเก๋ง
โอ้รถเก๋งรถเก๋งพี่น้องรถเก๋ง รถเก๋งของไอ้ ผู้ที่เสียชีวิตวาง2-3มื้อวางอาทิตย์หนึงประมาณอาทิตย์หนึงนะว่าอย่างเนาะประมาณอาทิตย์หนึงนี่แหละพี่น้อง
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์
เพิ่นนี่เป็นคนหักรถคันนี้เป็นคนหวงรถคันนี้จะหน่อยพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทางก็คือ9822ทะเบียนเต็มแต่ว่าหลวงปู่เพิ่นฝันว่ามันกลับหัวมันหันหน้ามาหาพระอาจารย์ เอาง่ายๆว่า หันมาทางกุฏก็คือ หันใส่ไปหัวหัวไปใส่พี่น้อง รูปแบบนั้นแต่ว่าเลขสูตรมาเข้าเลขสูตรกับของเพิ่นครับพี่น้อง FC ทุกท่านก็คือเพิ่นเน้นให้ก็คือ92 98 72 79ส่วน สายวิ่งสายรูดมี 7 กับ 9ครับพี่น้อง รูปแบบแนวทางปู่ 18 ล้านวันนี้ครับพี่น้อง FC ไปพิจารณาเอา ทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลาง การตัดสินใจอยู่นำ FC สามตัวก็คือ 982 เป็นเลขฝันครับพี่น้อง ถ้าเพิ่นได้ฝันเดี๋ยวอยากเอาเรื่องเอาการอยู่เด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นคนฝันแม่น เป็นพระฝันแม่น เอาหาโชคหาหมานครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาลง สวัสดีครับ